กับสวัสดีครับเป็นแฟนเพื่อนทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องส่องพระเหรียญนะครับ อาจจะได้รับชมในช่อง YouTube นะ คลิปนี้ก็นำเหรียญ ปั๊มเสมาหลวงปู่ทวดรุ่นสามนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามนั้นเพื่อนนับอายุการสร้างจนถึงปัจจุบันนี้ก็หกสิบกว่าปีนะครับหกสิบห้าปีแล้วนะเหรียญรุ่นนี้ตั้งแต่ผมยังไม่เกิด นะครับ หกสิบกว่าปี นะตั้งแต่หนังสือพระ ยังไม่มีสักเล่ม ตั้งแต่ยังไม่มีการซื้อขายไม่มีการชี้ตำหนินะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับรุ่นสาม ประวัติในหนังสือพระนะครับ แต่ละเล่มก็จะเขียนไม่เหมือนกันนะครับนั่นคืออะไรครับนั่นคือเขียนประวัติของพระของตัวเอง นะครับบล็อกผดบล็อกประสบการณ์นะ ปลอมทั้งเพ นะครับ เราต้องเอาประวัติศาสตร์ที่แท้จริงนะประวัติศาสตร์ เราเรียกถึงอ่าตามประวัติศาสตร์นะครับ เหรียญปู่ทวดสร้างที่วัดช้างให้หรือเปล่า นะ ปั๊มที่วัดช้างให้หรือเปล่าไม่ใช่ นะครับ สองห้าศูนย์สามนะครับเหรียญเหล่านี้ปั๊มเหรียญได้ที่ไหนผลิตเหรียญได้ที่ไหน นั่นก็คือจากโรงกษาปณ์นะครับ เอามาผลิตที่พระนคร นะที่เมืองหลวง และเอาไปมอบให้วัดนะครับ ตามวัตถุประสงค์นะของการจัดสร้างเหรียญที่ระลึกนะครับรุ่นสาม เพราะฉะนั้นในเหรียญรุ่นนี้นะครับก็จะมีเนื้อทองแดง ทองแดงลมดำเนื้อทองแดงกระไหลทองหรือชุบทองนะครับแล้วก็เนื้อนิกเกิล นะมีนิกเกิลมีบลอนซ์นะครับ เพราะฉะนั้นในเนื้อปะกงอัปปะก้าเนี่ยนะครับเพื่อนมันเป็นเหรียญโลหะที่ปลอม นะครับเป็นงานถอดซิลิโคนทั้งสิ้น โดยเฉพาะนะครับไอเหรียญที่บล็อกหลังผดนะอ่าดูด้านหลังเห็นไหมนี่คือเหรียญที่เก็บสภาพอย่างดีนะกิ๊กเลยด้านนี้สนิมจะขึ้นน้อยนะครับด้านหน้าจะโดนมือโดนจับอะไรมาเยอะนะมันก็ขึ้นคราบขึ้นสนิม นะครับ ไอเหรียญ นะถ้าเพื่อนๆไปเจอนะครับเหรียญในเว็บประมูลนะของพวกสายตำหนินะครับที่ขึ้นผดขึ้นขี้กากบริเวณใบหน้านะครับหลวงปู่ทิมเนี่ยนะตั้งแต่ขมับมาตรงเนี้ยไล่มาเป็นผดเป็นบล็อกประสบการณ์ขี้กงขี้กากอะไรต่างๆนะครับขี้กากมันเกิดจากอะไร มันเกิดมาจากการถอดพิมพ์ลอกพิมพ์นะขึ้นผดมันขึ้นขี้กากเต็มทั้งเหรียญนะ นะเราเรียกว่าเหรียญถอดนะครับการถอดพิมพ์ มันไม่ได้ปั๊มมาจากบล็อกไม่พิมพ์ตัวจริง นะครับ แต่ละสายเนี่ยถือคนละบล็อกบล็อกข้างปองบล็อกขี้กากบล็อกผดบล็อกประสบการณ์อะไรต่างๆนะครับโกหกกันทั้งเพนะ มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น ใครมีแบบไหนก็จะบอกว่าของตัวเองนี่แท้นะครับเพราะมันถือคนละโรงงานเข้าใจไหมฮะ แต่เหรียญของแท้เนี่ยมันผลิตที่เดียวทั้งหมด เพราะฉะนั้นมันต้องเหมือนกันทั้งหมด นะครับต้องเหมือนกัน ทำไมเหรียญบล็อกขี้กากบล็อกประสบการณ์บล็อกผลอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีร่องรอยการแกะของงานพิมพ์เลยเพื่อนๆเข้าไปดูดิครับนะ ไปดูสิครับสีลมดำนี่ก็คนละเรื่อง สีลมดำก็เป็นเคมีแหละ ไม่ใช่ยุคของกองกระสาบ นะ ดูหน้าตาเนี่ย ดูงานพิมพ์ของแท้ ดูรายละเอียดความสวยงามความคมชัดเห็นไหมร่องรอยการแกะ ผิวนี่เรียบตึงนะครับเพราะเขาว่าก็ปั๊มมาแผ่นรีดจริงๆไม่ได้ลอกพิมพ์ถอดพิมพ์ เหมือนกับเหรียญบล็อกกากบล็อกกี้กากนะครับ ตัวหนังสือการแกะก็ต้องมีเส้นบนเส้นมีเหลี่ยมมีร่องรอยการจิกการต่างเห็นนะ เนี่ยดูให้ดีๆครับ สองพันห้าร้อยสามเนี่ยยังไม่มีเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับยังไม่มีการถอดพิมพ์ซิลิโคน นะไอ้รูปแบบงานลอกพิมพ์ถอดพิมพ์พวกนี้มันยังไม่เกิด นะยังไม่มีการทำได้นะ จะปั๊มเหรียญได้ต้องแกะด้วยมือเท่านั้น นะครับยุคของพระเหรียญเนี่ยมันไม่ ยากเลยนะครับมันมีอยู่แค่สองยุค นะ ยุคแกะเครื่องนะฮะยุคหลังยุคแกะมือยุคต้น ศิลปะงานพิมพ์มีแค่สามแบบนะครับก็คือนูนต่ำนูนกลางนูนสูง นูนต่ำตั้งแต่สองสี่ห้าเก้า นะจนมาถึงสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย นูนต่ำหลังจากสองสี่เจ็ดห้าถึงปีสองพันห้าร้อยเขาเรียกว่านูนกลางนะครับเนี่ยพอมาหลังปีสองพันห้าร้อยเราเรียกว่านูนสูง เห็นไหม เพราะว่าเครื่องปั๊มมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย เข้าใจไหม แต่โลหะเนี่ยยังเป็นโลหะนอก นะเราต้องเข้าใจสมัยนะครับ นะ งานพิมพ์โลหะเห็นไหม เพราะฉะนั้นเหรียญเดี๋ยวนี้นะครับของพวกกลุ่มเซียนที่เอามาลงในเว็บประมูลนะครับในเฟซอะไรต่างๆนะ นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเหรียญละ ห้าแสนเจ็ดแสนเหรียญละล้านเดี๋ยวนี้เหรียญละหมื่นห้านะครับ นะทำไมมันถึงเอารีบออกมาปล่อย เพราะมันขายไม่ออกนะครับทุกคนรู้ว่ามันเป็นเหรียญปลอมเหรียญถอดนะครับนะ แล้วท่านไปเช่ามาเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเล่าให้ฟัง ก็มีเพื่อนผมนะอยู่ที่ใต้ นะครับ ที่เขาไป เช่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญของเซียนห้างในเว็บประมูลนะ เป็นคล้ายๆเนื้ออาปาก้า นะเนื้ออาปาก้า นะแล้วก็ถ่ายภาพส่งมาให้ผมดูพร้อม ใบเซอร์นะจากตระกูลห้าง นะครับ ทักมาถามผมว่าจะออกตัวได้ไหมเนี่ยนะบอกมีอย่างเดียวมึงก็ไปคืนนะครับ ปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ พอผมอธิบายเรื่องประวัติศาสตร์การสร้างเหรียญนะครับเนื้อโลหะรูปแบบงานพิมพ์นะ ถ่ายภาพอย่างคมชัดนะครับขยายรายละเอียดส่งให้ดูให้มันเทียบนะ มันเข้าใจเลยว่า ความสวยงาม นะ ความละเอียดของเหรียญที่ปั๊มมาจากบล็อกต้นน้ำนะครับนะปั๊มมาจากบล็อกแม่พิมพ์ตัวจริงเนี่ย มันมีความคมชัดสวยงามต่างกันเยอะมากกับเหรียญถอด ดูหน้าตาเห็นไหมดูรอยย่น ดูที่ หน้าผากเห็นไหมเราจะเห็นรอยเกลา รอยขูดแต่งนะครับร่องรอยของงานพิมพ์ที่ทิ้งเอาไว้ เพราะยุคนี้เขายังแกะด้วยมือ นะครับ เหรียญ หัวโตเสมาหัวโตก็แกะด้วยมือนะครับรุ่นสองก็แกะมือแกะมือทั้งหมดอ่ะพุทธซ้อนก็แกะมือศูนย์แปดก็แกะมือนะครับ เพราะฉะนั้นรายละเอียดงานมืองานพิมพ์เนี่ยที่ปั๊มมาจากบล็อกแม่พิมพ์ของแท้ นะครับ จะมีรายละเอียดที่ชัดเจนและคมชัดนะครับสวยงาม มากกว่าพวกเหรียญถอดบล็อกขี้กาข้างป่องอะไรต่างๆที่มึงมาตั้งชื่อกันนะครับ แล้วแต่ละกลุ่มของพวกสายห้างนะครับสายตำหนิเนี่ยมันก็มีหลายกลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มก็จะถือเหรียญคนละบล็อกคนละโรงงาน นะแล้วกล่าวอ้างกันคนละแบบ แต่ถ้าเป็นสายวิทยาศาสตร์นะครับของเรามีบล็อกเดียวแหล่งผลิตเดียวโลหะนอกอย่างเดียว อันนี้คือสอดคล้องตามยุคตามประวัติศาสตร์การสร้างและการผลิตเหรียญ นะครับที่ถูกต้องที่สุด เห็นไหมดูที่ตรงหน้าผาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนผมก็บอกมึงเอาไปคืนเลยนะครับรีบคืนนะถ้ามึงทิ้งไว้สักปีสองปีมึงบอกมันบอกจะบอกว่าเหรียญราคาตกนะ อ่ามึงประมูลมาสามหมื่นกว่ากับสี่หมื่นนะ ถ้ามึงจะเอาไปคืนมันบอกว่าตอนนี้เหรียญราคาเหลือห้าพันหกพันแล้วนะหักสามสิบเปอร์เซ็นต์ มึงจะได้เงินคืนมาแค่สองพันสามพัน นะ นี่คือพวกสายเซียนนะครับแต่สายวิทยาศาสตร์นะครับ นะเดี๋ยวนี้เขาขายเนี่ยเขาไม่ต้องคืนนะ เพราะเขาขายเหรียญแท้นะตามประวัติศาสตร์นะครับ ที่สามารถพิสูจน์ตรวจสอบได้ด้วยเครื่อง นะขยายให้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนด้วยเทคโนโลยีด้วยกล้องกำลังขยายนะครับไม่ต้องมาชี้ตำหนิอยู่เห็นไหมเนี่ยดูเม็ดตาดูหน้าตาเห็นไหมดูงานพิมพ์ความคมชัดสวยงาม เนื้อโลหะ นะครับ มันจะบอกยุคได้เลย ตามประวัติศาสตร์การนำเข้าของโลหะการผลิตเหรียญ ตามตารางธาตุตามยุคของโลหะที่ นำเข้านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้พวกสายวิทยาศาสตร์นะครับที่ตรวจสอบด้วยเครื่องโอลิมปัสก็ดี เอ็ก ไอ เอฟ ก็ดีเครื่องเซมก็ดีเขาขายนะครับปล่อยเช่าเนี่ยนะ คนที่เช่าไปเนี่ยก็ เช่าเหรียญแท้นะครับที่สามารถพิสูจน์ได้ นะครับใบตรวจสอบก็สามารถนำไปอ้างอิงได้ในทางกฎหมายนะ และใบ cer ของเซียนเนี่ยนะมันบอกว่าโอ้โหเนี่ยมันมีใบ cer มาอย่างดีเลยนะครับเนี่ยถ่ายมาให้ผมดูผมบอกว่ามึงใบ cer เนี่ยมึงเอาไปแจ้งความดูดิครับ นะ มันจะใช้ได้ไหม มันก็ไม่สามารถใช้ยืนยันอะไรได้นะครับเพราะใบเซอร์เนี่ยมันไม่ได้เขียนตารางธาตุมันไม่ได้เขียนโลหะมันไม่ได้เขียนรายละเอียดนะครับนะอะไรเลย เขียนแค่ว่ารับประกันด้วยนายเนี้ยนะตระกูลท่านะเป็นเหรียญแท้ มันคนละเรื่องนะครับกับเครื่องวิเคราะห์นะ เข้าใจไหม เครื่องวิเคราะห์เนี่ยนะครับมันวิเคราะห์ถึงโลหะธาตุยุคของโลหะนะครับกายภาพสนิมออกไซด์นะที่เกิดขึ้น นะรูปแบบงานพิมพ์ต้องเป็นงานแกะ สอดคล้องกับยุค นะครับนี่คือสายวิทยาศาสตร์ที่เขาใช้เครื่องในการวิเคราะห์ตรวจสอบโลหะธาตุ นะครับ มันเป็นหลักฐานข้อมูลนะนำไปอ้างอิงได้ นะครับเพราะมันจะสอดคล้องกับประวัติศาสตร์ พอผมอธิบายเพื่อนผมเข้าใจเนี่ยนะ มันก็ นะโทรไปคืน นะ โทรไปคืน ส่วนจะโดนหักสักกี่เปอร์เซ็นต์นั้นนะก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะเอามาให้ผมเนี่ยนะครับ ลงในช่อง นะลงขายหน่อย ผมบอกว่าผมไม่ลงนะมันเป็นเหรียญปลอมนะครับ เราเล่นเหรียญสายวิทยาศาสตร์เหรียญประวัติศาสตร์เหรียญแกะนะครับรูปแบบงานมือ มึงเอางานซิลิโคนมาลงได้ไงนะครับ พอเนี่ยผมถ่ายชัดๆอย่างเงี้ยนะครับส่งให้มันดูให้มันนั่งดูนะแล้วก็เทียบ อ่า กับพระที่มันประมูลมานะครับ มันบอกว่าลายเส้นเหล่านี้ไม่มีเลยนะครับเนี่ยร่องรอยการแกะเหล่านี้ไม่มีเลยนะครับมันจะมีได้ไงเพื่อนนะครับมันเป็นเหรียญถอดซิลิโคน นะ เหรียญตรงนี้ดูเดี๋ยว พอเราลงกล้องจริงเห็นไหมเห็นความเก่าโลหะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ดูความเก่าของโลหะ นะครับหกสิบกว่าปีอ่ะ นิกเกิล จำไว้เลยนะครับ เหรียญ รุ่นสามนะหลวงปู่ทวดเนี่ย รายละเอียดของลายเส้นการแกะนะครับของเส้นยันต่างๆนะ ดูให้ดี เห็นไหมต้องเป็นเส้นบนเส้นนะครับเบื่อนเนี่ย รูปแบบงานแกะนะครับกรีดร่องพิมพ์แล้วแต่งออกข้างนะ เนี่ยคืองานแกะด้วยมือแบบโบราณ นะครับเหรียญพุทธซ้อนก็มีรายละเอียดการแกะแบบนี้นะ เนี่ย ดูไว้ดิครับ ริมฝีปากใบหู เส้นเสี้ยนอ่ะเดี๋ยวผมจะ ตั้งตะแคงให้ให้ท่านได้ดูนะ รอยเสี้ยนรอยขูดรอยคูดมีเยอะนะครับในเหรียญรุ่นนี้ นะมีเยอะเหมือนกัน นะครับ เนี่ย ดูที่ใต้ฐานอ่าใต้หน้าตัก เห็นไหมของแท้ จะต้องมีเส้นเสี้ยนนะครับ เราเรียกว่ารอยขูดแต่งที่เกิดจากบล็อกพิมพ์เห็นไหมรอยขูดรอยขูดเนี่ย นะครับมันต้องมีนะเพื่อนมันต้องมีนะครับเนี่ย ดูเลย เห็นไหมครับ รอยขูดแต่งนะครับตัวหนังสือการแกะ ต้องเป็นเส้นบนเส้น เห็นไหมคมชัดสวยงามนะครับ มันคนละเรื่องกันเลยนะครับกับเหรียญถอดนะที่กลุ่มเซียนนำมาชี้ตำหนิเนี่ย แล้วดูโลหะนะ ไม่ใช่ว่าไม่เก่านะครับเบื่อนะ เนี่ยหกสิบกว่าปีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการเก็บการดูแลนะครับสภาพแวดล้อมนะของแต่ละบุคคลที่ใช้ที่ดูแลมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เหรียญเนี่ยเห็นไหม เก็บดีไม่ใช้ใช้น้อยมันก็ไม่สึกนะครับ อ่ามาดูหลวงปู่ทิม ดูด้านหลัง นะดูเหรียญปู่ด้านหลังหลวงปู่ทิม เห็นไหมเพื่อนๆดูดิครับ หน้าตาเขาคมชัดยังไง เนี่ยผมถ่ายภาพแบบนี้นะครับแล้วก็ส่งให้เพื่อนผมดู นะ นะบอกว่ามึงดูเลยนะครับ ถ้ามันมีเส้นรอยแกะเหมือนกันรายละเอียดมันปั๊มมาจากบล็อกไม่พิมพ์ตัวกลางตัวเดียวกันเหรียญปั๊มเนี่ย และเพื่อนผมเนี่ยนะครับเมื่อก่อนมันก็เคยมาทำพวกงานปั๊มพวกจิวเวลรี่ด้วยนะ นะครับ พอผมอธิบายรูปแบบงานปั๊มให้มันฟังเนี่ยนะครับ คนเคยทำงานปั๊มอ่ะนะ เคยเห็นงานพิมพ์เคยเห็นรูปแบบมาเนี่ยมันก็เข้าใจ เห็นไหมครับถอดเนี่ยนะครับเรื่องการถอดพิมพ์เนี่ยมันเป็น เป็นรูปแบบการทำปลอมทำเทียมนะครับ งานแกะด้วยเครื่องมันก็เป็นงานแท้ในยุคปัจจุบัน งานแกะด้วยมือนะครับในยุคที่ยังไม่มีเครื่อง ซี เอ็น ซี พวกนี้ก็เป็นงานแบบโบราณแบบเก่าๆนะ แบบยุคงานมือ เข้าใจไหม นี่คือประวัติศาสตร์การสร้างการผลิตเหรียญ เราต้องมาแยกแยะออกนะ เดี๋ยวนี้มีงานอะไรออกมาอีกงานฟอสปา นะครับการถอดด้วยไฟฟ้าเดี๋ยวนี้มันถอดรายละเอียดได้ดี นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเน้นย้ำกับ เอฟ ซี นะครับท่านใดจะให้ผม โปรโมทเหรียญให้นะครับคิดค่าโปรโมทเหรียญแล้วสองร้อยบาท แต่เดี๋ยวนี้ท่านต้องไปตรวจโลหะธาตุไหมด้วยนะ นะครับอย่างน้อยท่านก็ไปยิงโอลิปัสมานะครับ แล้วผมจะโปรโมทให้ นะครับถ้าไม่มีการตรวจสอบด้วยเครื่องนะ ยืนยันตารางธาตุมันเนี่ยนะ ผมก็ ไม่เอามาลงให้แล้วนะ เข้าใจไหมเดี๋ยวนี้มันมีงาน false spark เยอะนะครับ ต้องมาพิจารณาส่องแล้วส่องอีกนะครับโอ้โหผมเหนื่อยมากนะเพราะมันถอดได้เหมือนนะครับ นะถอดได้เหมือนแล้วชุบมาเดี๋ยวนี้นะครับดูใกล้เคียงเลย เพราะฉะนั้นเหนื่อยนะครับกว่าจะพิจารณานะครับแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญให้ เอฟ ซี เนี่ยนะ มันไม่คุ้มอ่ะนะมันไม่คุ้ม นะครับมันไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เพื่อความชัวร์ท่านก็ไปตรวจโลหะธาตุมานะครับ ไป ที่พี่ตีแลบก็ได้ไปที่กลุ่มอาจารย์ท่านเมืองชนก็ได้หรือไปที่อาจารย์เสาก็ได้นะครับ อาจารย์เสานี่เขาจะพาไปเต็มเลย นะ ถ้าท่านจะลงเหรียญละห้าล้านนะครับหลักล้านขึ้นเนี่ย นะหรือโอลิปัสก็ได้ นะครับ การตรวจสอบด้วยเครื่องมันจะเป็นมาตรฐานกว่านะ ถ้าใครจะนำมาลงตอนนี้ผมไม่รับโปรโมทแล้วนะครับไอ้ ถ้าไม่มีใบตรวจสอบเนี่ยนะ นะครับ นะต้องเอาแบบมาตรฐานแล้ว ส่งมาแต่ละคนนะครับเป็นสี่สิบห้าสิบเหรียญนะ และเป็นเหรียญ false spark เยอะ นะมันเสียเวลามันต้องมานั่งพิจารณาเพื่อเข้าใจไหม นะครับดูข้างดูเนื้อดูโอ้โหนะหลายเรื่องอะกว่าจะได้ แล้วมันวิเคราะห์ยากเดี๋ยวนี้ นะเพื่อความง่ายนะครับ นะท่านไปตรวจโลหะธาตุมาได้ใบตรวจสอบมานะครับโลหะตรงยุคงานพิมพ์ได้ ผมไม่ต้องมาพิจารณาอะไรเยอะนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ false spark ออกมาเกลื่อนมาก นะผมเหนื่อยมันไม่คุ้มอะนะครับต้องมานั่งโปรโมทต้องมานั่งบรรยายอีกนะครับ เอาตามนี้นะ เอาตามนี้ นะครับ ไอเหรียญ false spark เนี่ยนะครับเมื่อนโลหะนี่มันทำไม่ได้นะครับเท่าที่ผมรู้ตอนนี้นะครับโลหะที่นำมาใช้เนี่ยนิกเกิลเป็นนิกเกิลสูตรปัจจุบัน นะครับ นะนิกเกิลสูตรปัจจุบัน ผมจะบอกไว้เลยว่าปลอมไม่ได้เลยนะครับโลหะนี่ปลอมไม่ได้เนี่ยสูตรโบราณสูตรโลหะนอกนะครับ นะวิธีการหลอม นะ เทคนิค การใช้นะฮะการหลอม สารธาตุต่างๆนะครับที่เขาผสมนะ ในยุคสมัย โบราณนะครับตั้งแต่ร้อยกว่าปีจนมาถึงปีสองพันห้าร้อย ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ยุคของกองกษาปณ์นะครับ จะไม่เหมือนกับโลหะที่ผลิตในไทย นะ ยังไงเนี่ยเครื่องมันแยกแยะได้นะครับ แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะ มันดูยากนะครับมันไม่สามารถเอ็กซเรย์ได้ นะ แล้วตอนนี้ทำปลอมได้เนียบมากนะครับได้เหมือนมาก นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็เพื่อความชัวร์นะครับจะเปิดมาราคาแสนสองแสนนะ อย่างน้อยก็ต้องไปยิงโอลิมปัสมาให้ผมหน่อยนะไปตรวจมาให้ผมหน่อย นะครับ เนี่ยเดี๋ยวนี้งานพิมพ์พวกนี้นะครับโอ้มันถอดได้นะครับเลื่อนเส้นเสี้ยนเหล่านี้นะครับฟอสปาร์คเก็บรายละเอียดได้ดีนะเดี๋ยวนี้มันถอดแบบไฟฟ้านะครับแต่มันก็มีข้อบกพร่องนะ เช่นขอบเหรียญเช่นพื้นเหรียญนะครับแต่เราต้องมานั่งนั่งพิจารณานะครับรายละเอียดเหล่านี้ นะหาข้อบกพร่องเนี่ย นะครับมันใช้เวลามากนะใช้เวลามาก นะครับ ท่านส่งมายี่สิบสามสิบเหรียญเนี่ยนะครับผมนั่งดูเป็นวันๆนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย นะ และบางคนก็นะครับ ส่งมาให้ผม อ่าโปรโมทให้ฟรีนะยังไม่มีเงินยังไม่มีตังค์นะผมก็ไม่ได้ว่าอะไร ขาดทุนทั้งขึ้นทั้งล่องนะ ทั้งค่าส่งคืนอีกอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ นะแต่อยากจะฝากเน้นย้ำเลยนะครับ ท่านใดที่จะนำเหรียญมาให้ทางช่องโปรโมทนะครับ อย่างน้อยท่านต้องไปตรวจโอลิมปัสมาให้ผมนะ ถ้าเป็นมาตรฐานระดับสูงก็ไปตรวจเต็มมาเลยนะครับจะลงเหรียญละห้าล้าน หกล้านเจ็ดล้านนะครับได้หมดนะ ต้องเอาเป็นวิทยาศาสตร์ขั้นสูงนะ นะครับ มันง่ายต่อการที่ผมจะนำมา โปรโมทลงในช่องนะครับตารางธาตุมันจะเป็นตัวกำหนดละนะใบตรวจสอบจากเครื่องมาตรฐาน นะ ไองานฟอสปาร์ที่ เอฟ ซี โดนกันเยอะเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้นะเป็นงานชุบ นะครับเนื้อโลหะข้างในเนี่ยมันก็คนละตัวนะครับ นะ ผมเนี่ยใช้น้ำยาไล่ดูแล้วนะครับเพื่อนนะ งานฟอสปาร์กเนี่ยถอดได้ดีนะครับ แต่พื้นเหรียญเนี่ยถ้าเราเล็งหรือพิจารณาดูดีๆนะครับนะมันจะไม่เนียนเรียบ เหมือนกับเหรียญปั๊มนะครับฟอสปาร์กมันจะยุ่ยๆนะดู พื้นผิวมันจะฟูๆ นะครับเพราะมันเป็นการถอดแบบไฟฟ้านะมันก็ในรูปแบบเหมือนงานหล่อนั่นแหละ นะครับเป็นรูปแบบของเหมือนงานหล่อ นะทำละลาย แต่เหรียญพวกนี้นะครับ มันไม่ได้ เขาหลอมออกมาเป็นแท่งแล้วนะไปรีดนะเหรียญแท้เนี่ยเขานำไปรีดนะครับเป็นแผ่น เพราะฉะนั้นกระบวนการรีดนะครับผิวอ่าเนื้อโลหะมันก็เนียนเรียบอยู่แล้วนะ แล้วก็มาปั๊มนะครับมาปั๊มอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับพวกงานฟอสปาร์กอยู่แล้ว นะที่จริงอ่ะเรามีตัวอย่างเรามีลายผมมีตัวอย่างครบทุกเหรียญนะครับที่ตรวจสอบมาแล้วเนี่ยนะแต่มันต้องมานั่งเทียบนั่ง วิเคราะห์นะครับกว่าจะจบแต่ละเหรียญเนี่ย นะ ไม่ใช่เห็นหน้าพระปุ๊บดูปุ๊บเก๊เลยนะครับมันไม่ใช่นะ นะ เพราะมันทำออกมาใกล้เคียง เราก็ต้องวิเคราะห์นะครับให้รอบด้านให้ให้ขาดอ่ะก่อนที่จะนำมาลงมาโปรโมทให้ แต่ถ้าเพื่อนมีใบตรวจสอบตารางธาตุโลหะธาตุไหมผมนะอันเนี้ยมันง่ายนะครับ และมันเป็นหลักฐานยืนยันได้ด้วยนะ ได้มีการตรวจสอบโลหะธาตุแล้วนะครับ การตรวจสอบโลหะธาตุนี่นะครับบ่งบอกได้ถึงอะไร บ่งบอกได้ถึงยุคของโลหะนะครับ บางคนก็ถามว่าแล้วการตรวจสอบโลหะธาตุเนี่ยนะครับนะมันใช้เป็น หลักฐานยืนยันอะไรได้บ้าง ก็คือการตรวจสอบโลหะธาตุนะครับเปรียบเทียบกับยุคของตารางธาตุนะที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะ ที่หน่วยงานกรมศิลปากรเขาก็ใช้ นะครับ เข้าใจไหม ยุคของโลหะเนี่ย เพราะใบตรวจสอบนี้มันจะไปสอดคล้องกับตารางธาตุนะครับนะบนโลกใบนี้ว่าโลหะพวกนี้มันเกิดขึ้นในยุคไหนสูตรนี้อยู่ในยุคไหนการหลอมแบบนี้นะครับอุณหภูมิเท่านี้ นะมวลสารธาตุเจือปนที่แฝงมานะครับในยุคนั้นก็ทำยังไง มันอธิบายได้นะครับ เข้าใจไหม โลหะของไทยยุคอุตสาหกรรมโรงงานนะครับอ่าโลหะโลหะเจือปน นะสายไฟก๊อกน้ำทองเหลืองทองแดงนะครับเครื่องมันอ่าน อ่านได้ นะมันแยกแยะให้ได้ เห็นไหม มันถึงเป็นมาตรฐานเนี่ย เนี่ยในการตรวจตรวจสอบโลหะธาตุเนี่ยนะครับ เข้าใจไหมฮะ มันจะเป็นหลักฐานยืนยันได้อย่างดีนะครับตามประวัติศาสตร์ ตามวิทยาศาสตร์เลย เข้าใจหรือยังอ่ะนะครับในการตรวจสอบโลหะธาตุเนี่ย บางคนว่านะครับตรวจสอบแล้วไงอ่ะโลหะธาตุมึงจะได้รู้ไงว่าโลหะมึงนะครับผลิตในยุคไหน เมื่อเหรียญ รุ่นเนี้ยสองห้าศูนย์สามนะ มันผลิตเมื่อหกสิบกว่าปีที่แล้ว แต่ถ้าพอเป็น อ่าเนื้อเงินไทย นะ เนื้อเงิน เก้าสิบสองจุดห้า มันก็ผลิตในยุคอุตสาหกรรมนะที่เป็นมาตรฐานส่งออกละ นะสมัยก่อนเรายังไม่มีโรงปั๊มของเอกชน เราต้องเข้าใจประวัติศาสตร์นะครับ โลหะพวกนี้มันต้องเป็นโลหะนอกโลหะนำเข้า นะ สูตรของเอเชียนะครับในตารางธาตุมันก็จะระบุไว้ชัดเจนนะครับภาคพื้นเอเชียเราผลิตเนื้อแบบไหนออกมาบ้างสูตรนี้มาจากประเทศไหนนะ มาจากยุโรปเป็นยังไงกระบวนการหลอมเหลวนะ ธาตุที่ก็ใช้นะครับในกระบวนการหลอมเนี่ย นะมันก็จะมีธาตุแฝงที่เจือปนมานะครับที่เขาใช้มามันก็แยกออกชัดเจนนะ นะครับนักวิทยาศาสตร์เขารู้ เพราะเขาศึกษาเรื่องฟิสิกส์เคมีนะครับประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์นะ แล้วก็ใช้ตารางธาตุที่เป็นมาตรฐานสากล เข้าใจไหมแม้แต่หน่วยงานของรัฐของกรมศิลปากรเขาก็ใช้ อันเนี้ยเห็นไหมมันจะสามารถวิเคราะห์และสามารถอ้างอิงได้ นะครับผมไม่ต้องมานั่งเลงนั่ง เพ่งนะครับเป็นวันๆกว่าจะได้สักเหรียญ เพราะผมก็ไม่มีเครื่อง แล้วเดี๋ยวนี้งานฟอสปาร์ทำออกมานะครับมันทำมาได้เนียนได้ดีมาก นะน่ากลัวที่สุด ไอ้พวกเหรียญฉีดไอ้พวกซิลิโคนพวกนั้นยังไม่น่ากลัวนะนะครับยังไม่เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวนี้ปลอมมันเยอะมากระบาดเยอะมากนะครับในเฟซในอินเทอร์เน็ตที่ขายกันอยู่นะล้นออกมาแผงพระแล้วเดี๋ยวนี้นะ เยอะ ท่านจะเช่าหานะครับ โดยเฉพาะไอ้พวกเหรียญบลอนหน้ากากทองนะครับก็ต้องระวังให้ดี นะจะให้ชัวร์ก็พาไปยิงโลหะนะครับจบเลยเพราะส่วนโลหะจะรู้เลยนะครับไอ้พวกชุบพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโลหะเนี่ยข้างในมันเป็นเนื้อตะกั่วบ้าง เป็นนิกเกิลผสมอาปาก้าบ้างนะครับนะสูตร คนละสูตรอะนะมันจะออกดำดำ เข้มเข้มนะคล้ายๆเนื้อตะกั่ว แต่ไม่ใช่สูตรตะกั่วเต็มร้อยนะครับเป็นนิกเกิลด้วย แต่นิกเกิลคนละยุคนะ นิกเกิลในยุคนี้ปัจจุบันสูตรนี้นะครับมันไม่มีแล้วนะนี่สูตรนี้มันไม่มีแล้วนะครับ นะสองห้าศูนย์สามเนี่ย หมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าโลหะพวกนี้นะว่าไอ้พวกงานฟอสปาร์คนะครับมันจะลงทุนทำลงทุนสร้างนะครับไม่มีทางมันเอาเนื้อโลหะที่หาได้ในปัจจุบันเนี้ยนะครับมาทำงานแบบฟอสปาร์คแล้วก็ชุบขาย เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าโลหะเนี่ยนะครับมันจะเป็นหลักฐาน ยืนยันอ้างอิงให้เราได้อย่างดี นะครับ แล้วข้อมูลที่ตรวจสอบจากเครื่องนะก็ดีเช่น เอ็กซ์ ไอ เอฟ Olympus หรือเซมพวกนี้นะครับเพื่อนมันเป็นเครื่องมาตรฐานนะ Olympus เนี่ยก็ได้ระดับกลางเลยนะครับถ้าไปเซมก็ระดับสูง นะไปเซมในระดับสูง เพราะว่าถ้าตรวจสอบด้วยเครื่องเซมเนี่ยนะครับมันจะเทียบเท่ากับมาตรฐานนะครับในการประมูลวัตถุโบราณต่างๆนะในเว็บประมูล นะครับดังๆของยุโรปนะ ที่เขาใช้กันเนี่ยเขาก็ใช้เซม นะ อันนี้เป็นมาตรฐาน เพราะฉะนั้นเมื่อออก ใบรับรองมาเนี่ยนะครับเหมือนใบ cer หรือใบตรวจสอบเนี่ยนะอันนี้มันเป็นหลักฐานอ้างอิงได้ นะครับ เข้าใจไหมฮะถึงจะฝากเตือนเพื่อนๆนะครับ จะให้ผมโปรโมทเหรียญต่อไปนี้นะครับถ้าไม่มีใบตรวจสอบนะฮะผมก็จะไม่ลงให้แหละ นะครับ เอาให้ชัวร์นะพันกว่าบาทนะครับ นะ เอาแค่เครื่องโอลิมปัสก็พอนะครับ ท่านจะเปิดสักเป็นหลักแสนหลักล้านก็ได้นะ โอเคนะครับก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยเหรียญ รุ่นสามนะครับหลวงปู่ทวดปีสองห้าศูนย์สามนะ ดูไว้เป็นตัวอย่าง นี่คือเหรียญแท้ นะครับ ตรงตามปีที่ผลิตแน่นอน นะตรงจากแหล่งผลิตเดียวนะครับในยุคนี้ ก็คือที่โรงกษาปณ์โลหะนอกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ